มะยงชิด
ใหญ่เท่าไข่เลยเท่าไข่
อันนี้มาดูพี่ชาส่งมาให้
หนูขอบคุณมากนะคะ
นึกว่าไข่
นึกว่าไข่
เคอรี่ก็วางไว้ที่สวนผักนะครับไม่มีใครเห็นมันอยู่ในหลืบ
เลยไม่ได้กินเลยแขกไม่ได้กิน
นี่ แขกก็ไม่ได้กินปกตินี่
โอ้ดูสิดูสิสดมากใหม่มาก
อันนี้ ทำไมพี่ ชาส่งมาแล้วมันสดจังเลย
เออสดจังเลย
เออ
ทุกทีซื้อเขามีแต่เหี่ยวเหี่ยว
คนส่งด้วยใจใช่ไหมเนี่ย ได้ละพี่ชาได้ละสวยมาก
สวยมากสวยงาม
มันสดดีปกติถ้าเป็นผลไม้มันจะช้ำๆหน่อย
เดี๋ยวเข้าตู้เย็นไป ก็ดีแท้อุ้ยสดจังเลย ขนาดเขาโยนได้นี่
เจ็บ โยนโชว์หน่อยโชว์หน่อย แซ่บๆอันใหญ่ๆมะยงชิดรู้จักไหมมะยงชิด นี่เลย นี่มีใครไม่รู้จักไหมครับ จริงๆโอ้ก็เรียกไม่ถูกละ นี่มันไข่เลยถือว่าสดมาก thank you นะครับพี่ชาขอบคุณมาก
ไม่เหี่ยวเลยดีดี
พี่ชาส่งมาให้กินเสร็จแม่นะครับ ขอบคุณครับ